สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ว่าด้วยอดีตชาติของพระพุทธเจ้า เราจะมาลองเอ่อสกัดแก่นคิดสำคัญสำคัญกันค่ะ
ครับผม
เรื่องมันเริ่มง่ายๆเลยค่ะ มีไก่สองตัว อยู่บนต้นไม้เดียวกัน ตัวหนึ่งอยู่สูงกว่า อีกตัวอยู่ต่ำกว่า แล้วก็เอ่อทะเลาะกันขึ้นมา
ครับ ใช่เลย จุดเริ่มเรื่องคือการทะเลาะนี่แหละ
ใครจะไปคิดคะว่าแค่ไก่สองตัวเถียงกันเนี่ยนะ จะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตได้ขนาดนี้
อืม คือการโต้เถียงของไก่นี้มันน่าสนใจนะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าใครทำสกปรกใส่ใคร แต่มันลามไปถึงขั้นแบบว่า โอ้อวดแข่งกัน
อ๋อ ใช่ใช่
เปิดเผยความลับเรื่องคุณค่าของตัวเองออกมาซะงั้น
จริงด้วยค่ะ ไก่ตัวล่างเริ่มก่อนเลย บอกว่าเนื้อตัวเองเนี่ยนะ ใครกินเข้าไปจะได้เงินตั้งพันกหาปณะเนี่ย
ครับ พันกหาปณะนี่ก็เงินสมัยก่อนเยอะอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ไก่ตัวบนนี่สิคะไม่ยอมแพ้เลย อวดกลับไปแบบว่า โอ้โหสรรพคุณเนื้อตัวเองนี่เหนือกว่าเยอะ
ใช่ครับ ตามเรื่องที่เล่ามาเนี่ย เนื้อสันของไก่ตัวบนนะ ใครกินปุ๊บนะ ได้เป็นพระราชาเลย
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วก็เนื้อส่วนนอก ถ้าเป็นผู้ชายกินก็จะได้เป็นเสนาบดีใหญ่โต
อือหือ
แต่ถ้าผู้หญิงกินก็จะได้เป็นถึงอัครมเหสี
ว้าว
ยังมีอีกนะครับ เนื้อที่ติดกระดูกถ้าเป็นคนธรรมดาคฤหัสถ์อย่างเราเรากิน ก็จะได้เป็นขุนคลังดูแลทรัพย์สมบัติ แต่ถ้าเป็นนักบวชแล้วก็เอ่อจะได้เป็นนักบวชประจำราชสำนักเลยนะครับ เหมือนเป็นที่ปรึกษาของพระราชา
โอ้โห รายละเอียดเยอะมากเลยค่ะ
ซึ่งรายละเอียดพวกนี้แหละครับ ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย
แล้วก็เหมือนโชคชะตากำหนดอะนะคะ ดันมีคนหาฟืนผ่านมาแถวนั้นพอดี แล้วก็ได้ยินที่ไก่มันคุยกันนี่แหละ
ครับผม
พอได้ยินสรรพคุณขนาดนี้โดยเฉพาะที่ว่ากินแล้วได้เป็นพระราชาเนี่ย คิดว่าเขาจะรออะไรล่ะคะ
ไม่รอแน่นอนครับ
จับสิคะ จับไก่ตัวบนไปฆ่าทันทีเลย กะว่าจะกินเนื้อเพื่อจะได้เป็นใหญ่เป็นโตกับเขาบ้าง
อืม แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ คือคนหาฟืนกับภรรยาเนี่ยเขาก็เตรียมจะจัดการไก่ตัวนี้แล้วนะ กะว่าอาบน้ำเสร็จก็จะมากินกันละ แต่ปรากฏว่าเอ่อคลื่นมันซัดเอาภาชนะที่ใส่เนื้อไก่ไว้เนี่ยลอยไปกับน้ำซะงั้น
อ้าว โห เสียดายแทนเลยนะคะ
ครับ เรียกว่าโชคชะตาเล่นตลกจริง
แล้วเนื้อไก่วิเศษนี่ก็ลอยไปตามน้ำเลยสิคะ
ๆ ใช่ครับ ลอยตุ๊บป่องๆไปจนกระทั่งไปถึงมือของเออครูฝึกช้างหลวงนะครับ
อ๋อ ครูฝึกช้าง
ครับ เขากำลังอาบน้ำให้ช้างอยู่ที่ริมแม่น้ำพอดี เห็นภาชนะลอยมา มีฝาปิดก็เลยเก็บขึ้นมา
แล้วเขาเปิดดูไหมคะ
ยังครับ เขายังไม่เปิดดู แต่กลับทำสิ่งที่ฉลาดมาก คือปิดผนึกอย่างดีเลย แล้วก็ส่งกลับไปให้ภรรยาที่บ้านเก็บไว้ก่อน
โห รอบคอบมากๆเลยค่ะ
จังหวะนี้แหละครับที่มีตัวละครสำคัญอีกท่านหนึ่งเข้ามาในเรื่อง คือพระฤาษี
พระฤาษี
ครับ ซึ่งตามชาดกก็คือพระโพธิสัตว์ หรือพระพุทธเจ้าในอดีตชาตินั่นเอง คือท่านฤาษีเนี่ยครูฝึกช้างคนนี้เขาก็อุปถัมภ์ดูแลอยู่
อ๋อค่ะค่ะ
และท่านฤาษีเนี่ยมีความพิเศษคือมีญาณทิพย์สามารถมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดได้ตั้งแต่ต้นเลย รู้ด้วยว่าในภาชนะนั้นคืออะไร มีอานุภาพยังไง
สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วพอครูฝึกช้างกลับบ้านล่ะคะ
พอกลับถึงบ้านก็เจอพระฤาษีนั่งรออยู่แล้วครับ ตามธรรมเนียมปฏิบัติเขาก็เตรียมอาหารจะถวายพระฤาษี
ค่ะ
ซึ่งก็รวมถึงภาชนะใส่เนื้อไก่ที่เพิ่งได้มานั่นแหละครับ แต่พอจะถวายปุ๊บ พระฤาษีท่านก็บอกว่าเอ่อเนื้อชิ้นนี้ต้องพิจารณาก่อนนะ
อือหือ ครูฝึกช้างคงงงน่าดูเลยนะคะ
ครับคงงงมาก จากนั้นท่านฤาษีก็แสดงปัญญาญาณเลยครับ สั่งให้เปิดภาชนะออก แล้วก็อธิบายสรรพคุณของเนื้อไก่เป๊ะๆตามที่ไก่ตัวบนเคยอวดไว้เลย
โห ท่านรู้ได้ยังไงเนี่ย
ก็ด้วยญาณทิพย์ไงครับ แล้วท่านก็แบ่งเนื้อไก่ออกเป็นสามส่วนอย่างแม่นยำเลยนะ
สามส่วนเลยคะ มีอะไรบ้างคะ
ครับ ส่วนแรกคือเนื้อสัน ท่านก็มอบให้ครูฝึกช้างทาน พร้อมกับบอกว่าท่านจะได้เป็นพระราชา
ให้ครูฝึกช้างเลย
ใช่ครับ ส่วนที่สองเนื้อส่วนนอกก็มอบให้ภรรยาครูฝึกช้างทาน บอกว่านางจะได้เป็นอัครมเหสี
โอ้โห ครบเลย
ส่วนสุดท้าย เนื้อติดกระดูก ท่านก็ฉันเองครับ โดยบอกว่าอาตมาจะได้เป็นนักบวชประจำราชสำนัก
โอ้โห แบ่งตามสรรพคุณเป๊ะๆเลยนะคะ
เป๊ะเลยครับ แล้วท่านก็ยังทำนายย้ำด้วยนะว่า อีกแค่สามวันเท่านั้นแหละ ครูฝึกช้างจะได้ขึ้นครองราชย์จริง
สามวัน โห ตอนนั้นครูฝึกช้างกับภรรยาคงแบบครึ่งเชื่อ ครึ่งไม่เชื่อเลยใช่ไหมคะ อยู่ดีๆ จะได้เป็นพระราชาเนี่ยนะ
ๆ ใช่ครับ คงจะงงงๆปนตื่นเต้น แต่ว่าคำทำนายนั้นก็เป็นจริงอย่างไม่น่าเชื่อครับ พอครบสามวันเป๊ะ เกิดเรื่องเลย
เกิดอะไรขึ้นคะ
มีข้าศึกยกทัพมาล้อมเมืองพาราณสีครับ ทีนี้ทางสภาอำมาตย์ก็ประชุมกัน แล้วก็คิดอุบายขึ้นมา ให้ครูฝึกช้างเนี่ยซึ่งเก่งเรื่องการรบบนหลังช้างมากๆ ปลอมตัวเป็นพระราชาแล้วนำทัพออกไปสู้ศึก
เอ้าและพระราชาตัวจริงเหรอคะ
พระราชาตัวจริงก็ปลอมตัวเป็นคนธรรมดาปะปนไปในกองทัพด้วย
อ๋อ เป็นแผนหลอกข้าศึก
ประมาณนั้นครับ แต่ว่าในสนามรบเนี่ยมันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
ยังไงคะ
พระราชาตัวจริงดันพลาดท่าครับ ถูกธนูของข้าศึกยิง สิ้นพระชนในสนามรบ
หอ น่าเศร้าจังค่ะ
ครับ พอครูฝึกช้างที่ปลอมตัวเป็นกษัตริย์อยู่เนี่ยทราบข่าว ก็เกิดความรู้สึกเอ่อฮึกเหิมขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก
อืม
ก็นำทัพเข้าสู้ต่ออย่างกล้าหาญเลยครับ จนสุดท้ายก็ตีทัพข้าศึกแตกพ่ายไป ได้รับชัยชนะกลับมา
โอ้โห เก่งมาก ๆ เลย
ด้วยวีรกรรมครั้งนี้บวกกับความเหมาะสมต่างๆ นานา เหล่าเสนาอำมาตย์แล้วก็ประชาชนทั้งหลาย ก็เลยเห็นผองต้องกัน
ว่าไงคะ
ก็อภิเษกครูฝึกช้างนี่แหละครับ ขึ้นเป็นพระราชาองค์ใหม่จริงๆซะเลย
จริง ๆ เลยเหรอคะ
จริง ๆ ครับ แล้วก็แต่งตั้งภรรยาของท่านเป็นอัครมเหสีตามที่ทำนายไว้
แล้วพระฤาษีล่ะคะ
พระฤาษีก็ได้รับการนิมนต์ให้ดำรงตำแหน่งนักบวชประจำราชสำนัก หรือปุโรหิตนั่นแหละครับ ทุกอย่างเป็นไปตามอานุภาพเนื้อไก่ แล้วก็คำทำนายของพระฤาษีเป๊ะๆเลย ไม่น่าเชื่อจริง
โห เป็นเรื่องที่แบบพลิกผันมาก ๆ เลยนะคะ จากแค่ไก่สองตัวทะเลาะกัน อวดสรรพคุณกันไปมา
ๆครับผม
กลายเป็นว่าเนื้อไก่ชิ้นเดียวเนี่ย เดินทางผ่านมือคนนั้นคนนี้จนสุดท้ายไปเปลี่ยนชีวิตครูฝึกช้างธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งให้กลายเป็นพระราชาไปได้
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ทั้งเหลือเชื่อ แล้วก็แฝงข้อคิดไว้เยอะเลย
มีข้อคิดอะไรที่น่าสนใจบ้างคะจากเรื่องนี้
ครับ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาก็สรุปข้อคิดปิดท้ายไว้น่าสนใจนะครับ จากชาดกเรื่องเนี้ยเขาบอกว่าการเปิดเผยสิ่งที่ดีงามในตน หรือการอวดอ้างสรรพคุณ บางครั้งก็อาจนำภัยมาสู่ตัวเองได้
อ๋อ เหมือนกับชะตากรรมของไก่ตัวบนตัวนั้นสินะคะ ที่อวดเก่งจนตัวเองต้องตาย
ถูกต้องเลยครับ การมีดีอยู่ในตัวเป็นเรื่องที่ดี แต่การจะแสดงออกหรือบอกใครเนี่ยอาจจะต้องดูจังหวะเวลาสถานการณ์ให้ดี ไม่งั้นอาจจะเป็นภัยได้
อืม เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดตามมาก ๆ เลยค่ะว่า การมีของดีหรือความสามารถเนี่ยมันก็เหมือนดาบสองคมได้เหมือนกัน
นั่นอาจจะเป็นคำถามที่เราลองเก็บกลับไปคิดกันต่อได้นะครับว่าเออในชีวิตจริงของเราเนี่ยเราจะหาจุดสมดุลที่พอดีพอดีได้ยังไง ระหว่างการที่เราจะแสดงออกหรือแบ่งปันสิ่งดีๆ ความรู้ความสามารถที่เรามี กับการที่เราต้องระมัดระวังความเสี่ยงที่อาจจะตามมาจากการเผยเผยสิ่งเหล่านั้นออกไป โดยเฉพาะในเวลาหรือกับคนที่ไม่เหมาะสม
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับเรื่องราวและข้อคิดดี ๆ ในวันนี้นะคะ
ยินดีครับ